ซึ่งตอนนี้นะครับรถลูกค้าก็มาถึงที่เราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะเตรียมตัวติดตั้งกล้องบันทึกและฟิล์มกันรอยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศนะครับว่าเรามีติดตั้งยังไงให้ลูกค้าบ้างนะครับ รถของลูกค้านะครับก็จะเป็นรถ ซี เอ็กซ์ สาม ปี สองพันยี่สิบห้า Essential นะครับ เป็นรุ่นท็อปสุดเลยรุ่น Signature นะครับ ใครมีรถนะครับทุกรุ่นของ Mazda นะ ก็สามารถเอามาติดตั้งแบบนี้ได้เลยนะครับ ตอนนี้ช่างเริ่มที่จะติดกล้องแล้วนะครับ กล้องบันทึกนะครับจะเดินสายนะครับ built-in ให้เลยนะครับ ต่อเชื่อมกับฟิวส์ไฟของตัวรถนะครับทำให้สายเนี่ยไม่เกะกะในตัวรถนะครับ ใช้งานดูเรียบง่ายด้วยนะครับ ส่วนรุ่นของวันนี้ที่ลูกค้าเอามาติดนะ จะเป็นกล้องของ เจ็ดสิบ ไมล์นะครับ นี่เลย เป็นกล้องบันทึกหน้าและหลังนะครับ เป็นรับประกันให้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นลูกค้าติดไปเนี่ยสบายใจได้เลยนะครับ นี่นะครับเป็นของ เจ็ดสิบ ไมล์มีกล้องตัวหลังคือตัวแบบนี้นะครับ แล้วก็กล้องบันทึกหน้านะครับ สามารถเชื่อมต่อกับ ตัวมือถือได้ด้วยนะครับ ในส่วนกล้องบันทึกนะครับ ก็ติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมครับว่าเราเดินสายเก็บให้อย่างดีเลยนะครับ แล้วก็กล้องเนี่ยจะติดทำงานต่อเมื่อเวลาเราสตาร์ทรถนะครับ เชื่อมกับกล้องหลังให้เลยนะครับ เช่นเดียวกับกล้องหลังนะครับ นี่ครับติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เชื่อมต่อกับกล้องหน้าได้เลยนะครับ เราก็สามารถดูผ่านแอปพลิเคชันที่มือถือของเราได้เลยพร้อมกับบันทึกได้ด้วยนะครับ ส่วนช่างฟิล์มกันรอยนะครับ ก็มาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทำการเตรียมตัวในส่วนของฟิล์มกันรอยอยู่นะครับ บอกเลยว่าสเปคฟิล์มกันรอยของ Mazda ของเรานะ มีให้ทุกรุ่นนะครับ ใครที่ขับ Mazda อยู่นะ มาติดที่เราได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Mazda สอง ซี เอ็กซ์ สาม Mazda สาม จนไปถึงรุ่นท็อป รุ่นพี่ใหญ่ ซี เอ็กซ์ แปด เรามีจัดให้ทุกรุ่นย่อยเลยนะครับ อย่าง ซี เอ็กซ์ สาม คันนี้นะครับที่ติดอยู่นะครับ ฟิล์มเนี่ยกันรอยนะครับ เราติดให้ทั้งภายนอกภายในนะครับ ชิ้นงานเนี่ยทั้งหมด ยี่สิบแปด ชิ้นนะครับ เป็นจุดเสี่ยงที่ลูกค้านะครับ เวลาใช้งานทั่วไปนะครับ ยี่สิบแปด ชิ้นเนี่ยคร่าวๆลูกค้าได้อะไรบ้างนะครับ ได้ฟิล์มกันรอย Piano Black ภายในภายนอก หน้าจอกลาง หน้าปัดเรือนไมล์เบ้าจับประตู ฝาถังน้ำมัน กันชนหลังนะครับ ฟิล์มขอบชายบันไดนะครับ บอกเลยจัดให้เต็มแบบนี้นะครับ คุ้มราคาแน่นอนครับ เดี๋ยวช่างนะครับจะมาสาธิตฟิล์มกันรอยที่เป็น ที พี ยู นะครับ ที่มีเนื้อที่หนาและแน่นและสวยงามมากนะครับ เดี๋ยวเขาจะลองทำฟิล์มตัวนี้ที่ติดกับตัวรถเนี่ยเป็นรอยนะครับ แล้วเดี๋ยวดูการคืนตัวของฟิล์มนะครับ บอกเลยว่าเขาจะทำคืนปฏิกิริยาเนี่ยแบบธรรมชาตินะครับ เพราะฉะนั้นมีความคงทนนะครับ อยู่กับตัวรถได้นานแน่นอนครับ เราจะสังเกตเห็นได้ว่านะครับ รถทั่วไปเนี่ยจุดเสี่ยงที่จะเป็นรอยเนี่ย อย่างเช่นพวกเสา Piano Black แบบนี้นะครับ เนี่ยคือยังไม่ได้ติดฟิล์มกันรอย มีความเสี่ยงต่อการใช้งานมากนะครับ โดนเศษหิน โดนเล็บนะครับ อายุการใช้งานเนี่ยบางทีใช้ไปรถก็จะเป็นรอยนะครับ นี่คือข้อดีนะครับที่เราติดฟิล์มกันรอยนะครับ อย่างตัวอย่างเนี่ยนะครับ ฟิล์มกันรอยที่ช่างติดอยู่นี่นะครับ งานละเอียดมากนะครับ ในส่วนของชิ้นงานเนี่ยเข้ากับตัวรถแน่นอน จะสังเกตได้ว่าจะไม่มีการใช้คัตเตอร์กรีดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นลูกค้าไว้วางใจในเรื่องของการเป็นรอยได้เลยนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้กำลังติดแบบสดๆร้อนๆแบบนี้อยู่เลยนะครับ เรามาเทียบชิ้นงานกันนะครับ อันนี้คือชิ้นส่วนที่ ติดฟิล์มกันรอยเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้คือยังไม่ได้ติด บอกเลยว่าดูแล้วไม่ได้แตกต่างกันนะครับ กลมกลืนกับตัวรถมากนะครับ นี่เลยนะครับ อันนี้คือชิ้นงานที่ติดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวช่างจะเอาความร้อนใช่ไหมครับ
ครับผม อ่าใช่ครับ
มา พ่นใส่ตัวฟิล์มให้ดูนะครับว่า
ตรงนี้ก็คือเป็นรอยขนแมวนะครับ เหมือนเกิดจากการเช็ดฝุ่น
อ่า
อ่าครับผม
อ่า ตรงนี้มันเป็นรอยขนแมวนะครับ ที่เหมือนการเช็ดจากฝุ่นนู่นนี่นะครับอ่ะ
อ่าครับผม
อ่ะ เดี๋ยวช่างจะเอาความร้อนเป่าให้ดูนะครับ
เดี๋ยว ครับผม ก็คือกรณีนี้เหมือนว่าจอดตากแดดก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นไดร้อนนะครับ สมมตินะครับ โอเค
อ่ะ เหมือนเราจอดตากแดดปุ๊บ ฟิล์มโดนความร้อนเข้าไปจากแสงแดดที่เราจอดรถไว้นานๆ อ่ะ ดูนะครับ ฟิล์มมันจะมีความเซ็ตตัวเลยใช่ไหม
อ่าใช่ครับ
นี่
นี่รอยนะครับขนแมว
รอยก็จะหายไปตามอัตโนมัติเลยใช่
ขนใช่ครับขนแมวส่วนใหญ่ที่เกิดก็คือเหมือนว่าเกิดจากผ้านะครับ เกิดจากแบบไปโดนกิ่งไม้
ครับ
ไอ้พวกนี้ที่ไม่ใช่ของมีคมก็สามารถเซ็ตตัวของมันเองได้ประมาณนี้
อ่านี่แหละ นี่คือข้อดีของการติดฟิล์มกันรอยนะครับ
ครับผม
หลังจากที่ตัวฟิล์มโดนความร้อนแล้วนะครับ เห็นไหมครับว่ารอยเนี่ยหายไปเองตามอัตโนมัติเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลอกออกกันให้ดูนะครับว่า ฟิล์มนี่มีความเหนียวเห็นไหม เหนียวมากนะครับ เนื้อ ที พี ยู ใช่ไหมครับนี่
ที พี ยู ครับตอนนี้ครับผม
เป็นไง แล้วไม่ทิ้งคราบกาวด้วย นี่อย่างที่บอก ดูความหนาของฟิล์ม
อันนี้ก็คือเวลายืดปั๊บมันสามารถเซ็ตตัวของมันเองก็คือเข้ารูปเหมือนเดิม
นี่
ครับผม
เท่ากับว่าโดนความร้อนโดนรอยขีดข่วนจะเซตค่าคืนรูปให้ด้วยนะครับ
ใช่ครับ คืนรูปใช่ครับ อ่าถูกต้องครับ
อ่ะ นี่คือตัวอย่างให้ได้ดูนะครับว่าการ ข้อดีนะครับ การติดฟิล์มกันรอยมันดีมากนะครับ หลังจากติดฟิล์มกันรอยภายนอกเสร็จแล้วนะครับ นี่ภายในนะครับ ก็ติดหน้าจอต่างๆนะครับ ตอนนี้ช่างติดหน้าจอเรือนไมล์อยู่นะครับ แล้วก็นี่เลยที่ขาดไม่ได้หน้าจอสั่งงานด้านหน้า Entertainment นะครับ ที่สัมผัสได้นะครับ ก็ติดเช่นเดียวกันนะครับ เพื่อป้องกันรอยนิ้วมือนะครับ ไม่ให้หน้าจอเป็นรอยนะครับ และนี่ก็คือรีวิวนะครับ การติดฟิล์มกันรอยแล้วก็ติดกล้องบันทึกของรถ Mazda ซี เอ็กซ์ สาม นะครับ อย่าลืมนะลูกค้าที่อยากติดฟิล์มกันรอยกับเราหรือติดกล้องบันทึกนะครับ ติดต่อมาที่ช่อง APP SKYACTIV ได้เลย ลูกค้าที่ออกรถป้ายแดงหรือว่าออกรถไปแล้วนะครับ ทุกที่นะครับสามารถ เข้ามาใช้บริการแบบรถคันนี้ได้เลยนะครับ ยังไงฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ